ขอขอบคุณไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะก็จะมอบให้ฝ่ายพิธีการเพื่อดำเนินการต่อนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอสวัสดีผู้เข้าร่วมฝึกอบรมทุกท่านในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะทางอบต.แดงหม้อนะคะก็ได้จัดโครงการนะคะแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 นะคะ ซึ่งบัดนี้นะคะก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะท่านประธานในพิธีเปิดก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ดิฉันก็ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะ นายสมชายสายเสมานายกองค์การบริหารส่วนตำบลแดงหม้อนะคะประธานในพิธีเปิด ขึ้นรับฟังคำกล่าวรายงานและก็ให้เกียรติกล่าวเปิดโครงการแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรประจำปีงบประมาณ 2566 ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะเรียนคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแดงหม้อหัวหน้าส่วนราชการท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะและก็ผู้เข้าร่วมฝึกอบรมโครงการทุกท่านค่ะดิฉันนางนิพาพรนวลนาคนะคะรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแดงหม้อค่ะ ก็มีความ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ท่านประธานในพิธีโครงการแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรประจำปีงบประมาณ 2566 ได้มาเป็นพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้นะคะสำหรับหลักการและเหตุผลของ โครงการนี้นะคะ การอบรมการแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรนะคะเป็นทางเลือกที่จะช่วยให้ประชาชนได้มีแนวทางในการเลือกเป็นอาชีพเสริมในการทำเป็นอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ในครอบครัวพอมีกินมีใช้แบบพึ่งพาตัวเองได้ตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ที่ทรงส่งเสริมให้ดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง ขออนุญาตค่ะ ขออภัยนะคะ ค่ะ ขอต่อเลยนะคะ โครงการแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรนะคะ มีวัตถุประสงค์นะคะก็เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรและเพื่อให้ประชาชนในชุมชนได้พัฒนาและเพิ่มทักษะในการแปรรูปอาหารเพื่อให้ประชาชนสามารถเลือกทำเป็นอาชีพเสริมได้ เพื่อให้เป็นการส่งเสริมอาชีพลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในชุมชนกลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นกลุ่มสตรี ในตำบลแดงหม้อของเรานะคะจำนวน 30 คนค่ะ ขณะนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแดงหม้อได้ดำเนินการกล่าวเปิดงานตามโครงการแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านประธานสภา ท่านสมาชิก ท่านผู้มีเกียรติผู้เข้าร่วมประชุม เกี่ยวกับโครงการผลผลิตทางการเกษตร ครับ เอาเป็นภาษาเฮามากันเองเนาะนะครับนี่ผมถือว่าเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธานนะครับ ในโครงการ นะครับแปรรูป ทางการเกษตรนะครับ วันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากผู้เข้าร่วมอบรม จากวิทยากรได้ยินข่าวว่าคุณแม่ราตรีเนาะ ราตรีสารการนะครับ ถือว่าเป็นวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในด้านการแปรรูปอาหารนะครับ ผมคิดอยู่เลยนะครับ ยังแปรรูปอาหารแบบ แปรรูปอาหาร เฮ็ดข้าวไข่ได้บ่ ประเทศได้นี่ดังเด้ตำบลแดงหม้อพยายามเอาได้เอาไปต่อยอดนะครับ บ่เป็นแนวแปลกเลยครับเป็นแมงดาก็อยู่ในน้ำหมดเด้นะครับนี่ของอยู่บนบกถ้ามีโอกาสเข้ามาเฮ็ดแปลกเฮ็ดอีกแบบหนึ่งนะครับเราก็ต้องมื้อนี้วิทยากรมาให้ความรู้เกี่ยวกับน้ำพริกแมงดา น้ำพริกปลาเผา น้ำพริก นี่ครับปลาแกะปลาแดกบองบ่นะครับ ซึ่งการที่เฮามาเฮ็ดเฮาในพื้นที่เฮาเฮ็ดเป็นอยู่นะครับเฮ็ดกินประจำนั่นล่ะแต่ว่า วิธีการ ขั้นตอน การเก็บรักษา ยังบ่รู้จักวิธีเนาะเราต้องเอาความรู้จากวิทยากรเพิ่นเฮ็ดแนวใดเฮ็ดเป็นแล้วมันเก็บไว้ได้โดน นะครับบ่ว่าแต่แมงดาบ่ว่าแต่น้ำพริกปลาเผาบ่ว่าแต่ปลาแดกบอง คือมาแต่โบราณโบราณพุ่นล่ะแต่ว่าวิธีการเก็บรักษา วิธีการขั้นตอนทำเสียวปลาแดกแบบใด มันก็ต้องมีวิธีของเพิ่นนะครับจังซั่นการที่เฮามาอบรมเฮาต้องเฮ็ดปลาแดกสิบ่อับเป็นหยังปลาแดกจังอับรู้จักบ่ ต้องคัดเลือกปลาเด้ถ้าเอาปลามันเฮ็ดปลาแดกนั่นปลาจะอับกินอับนะครับเป็นหยังผมจังฮู้ ผมเคยเฮ็ดสมัยผมพางเนาะก็ต้องมีการหมักปลาเอาจังซั่นเอาปลายามนั้นเด้อปลาอย่าเอาปลายามมันเด้อมันเฮ็ดปลาแดกบ่แซ่บ จังซี่นะครับมันก็คือความรู้แบบนึงเด้นะครับดังนั้นการเฮามาอบรมมารับเอาความรู้มาเอาวิธีการเฮ็ดอยู่ดอกบ่มาเฮ็ดบ่เฮ็ดดอก แต่ว่าเป็นแต่ว่าวิธีการ ขั้นตอนวิธีการเก็บรักษาไว้โดนๆหรือว่าเฮ็ดไปกินนอกฤดูกาลมันก็อีกแบบนึงเฮาก็ศึกษานำเพิ่นเพิ่นมีความรู้มีวิธีการ มาพาเฮ็ดมาทำนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเข้ากับวิถีชีวิตของพี่น้องในชุมชนเฮา อาจจะเอาไปใส่ในครัวเรือนหรือจะบูรณาการร่วมกลุ่มกันเฮ็ดเป็นสินค้าของตำบลเฮาต่อยอดเป็นกลุ่มต่อไปก็ได้ นะครับร่วมกลุ่มของตำบลท่านเนาะเข้ามาหมู่ละ5ท่านนะครับเมื่อได้รับความรู้จากวิทยากรที่เพิ่นอบรมให้แล้วอาจจะมาต่อยอดร่วมกลุ่มเป็นสมาชิกกลุ่มปลาแดกบองแก้วบอง เพิ่นพริกแมงดา น้ำพริก เห็ดข้าวไข่เติมเข้าไปอีกคิดต่อยอดไปเลยนะครับจังซี่ บ่มันเว้าเล่นต่อไปอาจจะมีนะครับ ทุกมื้อต่อไปก็จะเก็บเห็ด ของไผของมันได้บาดนี้นะครับมีแล้วแถวใกล้เฮาแถว ละท้ายนี่เก็บของกันบ่ได้นะครับ จังซั่นวิธีการเก็บรักษาบ่ว่าแต่จะ อาหารบ่ว่าแต่ ของธรรมชาติที่เกิดขึ้นเฮาก็ต้อง เก็บรักษาดูแลของไผของมันแล้วต่อไปนี้นะครับเก็บรักษาไว้เพื่อที่จะ เป็นอาหารในครอบครัวหรือว่าถ้ามันล้นเหลือมันหลาย เฮาก็สามารถเฮ็ดจำหน่ายขายให้กับชุมชนได้ นะครับจังซั่นการมาอบรมมื้อนี้นะครับก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่มีโครงการนะครับเกี่ยวกับการเพิ่มผลผลิตการแปรรูปทางการเกษตรเกี่ยวกับการเฮ็ดน้ำพริกแมงดา น้ำพริกปลาเผาน้ำพริกหรือว่าปลาแดกบองในมื้อนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ เป็นคุณค่า กับผู้ที่เข้ามาอบรม เป็นความรู้มาเพิ่มพูนผู้ที่มีอยู่แล้วก็อาจจะเพิ่มขึ้น รับความรู้เพิ่มมากขึ้นเอาไปพัฒนาให้ดีขึ้น นะครับจึงสั่นการที่มาอบรมคือการมารับรู้มาเพิ่มความรู้มารับความรู้จากวิทยากรผู้ที่มีความสามารถในการ ทำนะครับเฮ็ดเป็นแล้วที่เก็บรักษาเฮ็ดจังใดมันก็ต้องมาฝึกมาสอนในมื้อนี้ให้ทุกท่านตั้งใจนะครับ จดจำเอาไปพัฒนาเอาไปใส่ให้เกิดประโยชน์กับ การ มาอบรมมื้อนี้ได้มากที่สุดนะครับงั้นในเวลานี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านทางวิทยากรทางท่านสมาชิกทางท่านประธานสภาท่านแขกที่มีเกียรติที่เคารพที่ได้มาร่วมวันนี้นะครับก็ขอสุดท้ายที่ผมขอให้ทุกท่านเข้าร่วมโครงการทุกท่านได้นำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวันและสามารถสร้างอาชีพต่อไปและอวยพรให้ทุกท่าน ในวันนี้และโครงการในครั้งนี้นะครับประสบผลสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ตาม เป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันเป็น มงคลฤกษ์แล้วผมขอเปิดโครงการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรประจำปีงบประมาณ 2566 ณ บัดนี้ครับผม
ค่ะก็ขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแดงหม้อเป็นอย่างสูงนะคะที่ท่านได้สละเวลามาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะก็อยากจะขอแนะนำแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมพิธีเปิด